ประจำปี 2566 เพื่อกล่าวเปิดการแสดงแสงสีเสียง
ช่องอะไรนะครับ
สายทานแห่งชีวิตครับ ซึ่งในวันนี้ก็
ยโส
ได้รับเกียรติจากท่านสสจักริดทองศรีนะครับ ท่าน
ยโสธร
สิงหชัยผ่องบุรุษครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับต่อด้วยท่านอัญชลีพรผ่องบุรุษครับท่านกิติพัฒน์กาวังในอำเภอประโคนชัย นะครับท่านพันธิกาวังนายกกิ่งกาชาดอำเภอประโคนชัยครับ
ใน YouTube ไหมครับ เอาพญานาคอันเดียวที่ว่าไอ้ยโสธารา
ท่าน ผู้แทนวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านผู้แทนท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบุรีรัมย์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้มากครับส่วนท่านผู้เกียรติที่เหลือนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
สีเขียว
ที่เก้าอี้รับรองได้เลยนะครับ
สีดำ โอ้เขาไปเอามาแต่ใส่ หรือมันเบิ่งสีผิด เพราะตอนแรกเขาเอามาเป็นสีอะไรหรือว่ามีวนกับเสียสบู่ หัวเดียวได้ไหมหัวเดียว เออหัวเดียว
ยอยักษ์ลูกยอยักษ์ ยโสธรา
yasothara ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเหรอพิมพ์ให้หน่อยครับ
ตอนนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วผมขออนุญาตได้กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี
เดี๋ยวผมค่อยไปเปิดอยู่บ้านดูก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ได้กล่าวเปิด งานประเพณีท่องเที่ยว Prasat Mueang Tam ตามรอยอารยธรรมขอมประจำปี
เน็ต พอดี ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
2566 ขอกราบเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวดูในโทรศัพท์
ครับ เรียนท่านสสจักริดทองศรี
ไม่เป็นไร
ท่านสจพูนศักดิ์ทองศรี
โทรศัพท์เครื่องนี้แบตมันกำลังจะหมด
ท่าน
ขอดูในนี้ได้ไหม
กิติพัฒน์เก่าวังท่านนายอำเภอประโคนชัยท่านนายกกิ่งกาชาดอำเภอประโคนชัย
ยโสภารา
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ
เหมาะมากเลยยะโสภา
ของอำเภอประโคนชัย ท่าน
ซื้อเสียน
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้มากท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน
แยะ
ประโคนชัยรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลจระเข้มากนะครับ
อ๋อครับ
ท่านคณะกรรมการกิ่งกาชาด ตลอดทั้ง
ภาษาอังกฤษ
พี่น้องชาวอำเภอประโคนชัยชาว จระเข้มาก แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน
เหมือนเคยเจอจำช่องนี้มาจากไหนวะ
งาน ประเพณีแสงสีเสียง
จำได้อยู่นะ
วารายสายทานแห่งชีวิตประเพณีท่องเที่ยว
ช่องนี้มาจากไหนวะมันชื่อยะ
Prasat Mueang Tam ตามรอยอารยธรรมขอม
แต่จำไม่ได้แล้วอ่ะ
เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวอำเภอประโคนชัยของจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นงานที่ เราได้อนุรักษ์และได้ดำเนินการมาทุกปี เป็นหนึ่งในโครงการ เที่ยวบุรีรัมย์ 365 วัน ซึ่งเป็นที่
แมนเขาถ่ายรูป YouTube
เชิดหน้าชูตาของชาวอำเภอประโคนชัย นอกจากเราจะมีปราสาทพนมรุ้งเรามี Prasat Mueang Tam
มียอดไลค์ก
ตลอี่ดทั้ง
ยอดไลค์แล้วเนี่ย
ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็มีถนนคนเดิน
เฮ้ยเขาไม่ได้
นะครับอันนี้ก็เกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องอำเภอประโคนชัยเป็น จุดท่องเที่ยวที่สำคัญจุดหนึ่งนะครับของ
อย่าตายไปทางนี้เราอาย
บุรีรัมย์และของประเทศไทยนะครับก็ขอบพระคุณ นะพี่น้อง ชาวอำเภอประโคนชัยที่ได้ รณรงค์แล้วก็ ดำเนินกิจกรรมต่างๆด้วยความเข้มแข็ง
ไม่
แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับ
ผีไล่ทา
Prasat Mueang Tam ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สำคัญที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอประโคนชัย ที่เชื่อมโยงกับอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์เวลานักท่องเที่ยวเดินทางมาจังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนใหญ่ก็จะเดินทางมาที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง และเดินทางต่อมาที่ Prasat Mueang Tam ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กันดังนั้นทุกปีจังหวัดบุรีรัมย์และองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์จะจัดงบประมาณสนับสนุนมาให้อำเภอประโคนชัยบูรณาการร่วม กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่และส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
บอก
ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวในพื้นที่
งาม
ให้มากขึ้นอันจะนำมาซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างอาชีพและรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่และยังเป็นการจัดงานที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงกับอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง
เออแมน ไอ้มองไล่ๆนะของปลอมดิ เขาไป
ซึ่งจะจัดงานในช่วงปลายเดือน
เขาเฮ็ดเอาเองได้ในนั้นไอ้ไล่ๆเนี่ย
เมษายนนี้ด้วย การจัดงานประเพณีท่องเที่ยว Prasat Mueang Tam
เพิ่ง
ได้ดำเนินการมาทุกปีโดยการจัดงานในปีนี้
อันนั้นนะเออนั่นละเป็นลูกคน
ได้เพิ่มจำนวนการจัดเป็น3 วัน 3 คืนมีกิจกรรมที่สำคัญ
เออนั่นละเขาเฮ็ดเองเลยน่ะ ไอ้ของแท้ของแท้มันอยู่พิพิธภัณฑ์
ในงานประกอบด้วยการทำบุญตักบาตรสวดมนต์ปฏิบัติธรรม
แต่อันนี้ของปลอม
พิธีบวงสรวงสักการะบูชาเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มองไม่กันที่เขาไปเบิ่งนะ
การรำบวงสรวงชุดวารายศรัทธาบูชามหาศิวะครั้งแรกในประวัติศาสตร์
บอกเออนั่นละมองหันละ เขาไปเบิ่งกันเต็มเลยแต่พากันเฮ็ดหยังกันอยู่เบิ่งกระดูกไดโนเสาร์
กิจกรรมตลาด โบราณเมืองต่ำ กิจกรรม
กูไปเห็นมาแล้ว
แสดงศิลปวัฒนธรรมต่างๆจากนักเรียนและชุมชน
มีหอดรอยมือ รอยมือคนนะคนโบราณ
และการแสดงแสงสีเสียงที่จะนำ มาแสดงในค่ำคืนนี้ในชื่อชุดการแสดงบารายสายทานแห่งชีวิต
มีหอดกระดูก คนโบราณ นั่นกูเบิ่งแล้ว
ซึ่งนำแสดงโดยดารานักแสดงชื่อดังและนักแสดงสมทบ
ก็ซุ่มออกไป กูก็เบิ่งแล้ว มีหอดไดโนเสาร์ปลอม
จำนวนมากมายคงจะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชม
มีหอดโรงภาพยนตร์เนาะ
และเที่ยวที่ Prasat Mueang Tam ได้เป็นอย่างดี
โคตรง่ายแล้วเนาะ
ต้องขอบคุณคณะผู้จัดงานผู้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้
ศิวลึงก็มีเขา
ทั้งในด้านงบประมาณและการดำเนินงานในกิจกรรมต่างๆทั้งจังหวัดบุรีรัมย์และ
บ่ได้เบิ่งบ่เอาศิวลึง ของแท้เนาะเออของแท้เลย
องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในอำเภอประโคนชัย
มีหอดคราบน้ำขาว โห้ยใส่ ที่เขาลาดใส่
ส่วนราชการสถานศึกษากำนันผู้ใหญ่บ้าน
เนี่ยเอาศิวลึง ก็ถือว่า
และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน
ไอ้แท่งๆนะแม่
ขอให้การจัดงานครั้งนี้บรรลุผลสำเร็จ
ไอ้แท่งที่เขาเอามาแสดงเมื่อกี้
ตามวัตถุประสงค์และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ณ
นั่นละอันนั้น ไม่ยัง
Prasat Mueang Tam แห่งนี้
มันเป็นแนวอันนั้นของพันล้าน
ได้ดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป
แนวอีหยังนะ ที่น้ำมันไหลเลยนะ
บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วผมขอเปิดการแสดงแสงสีเสียงชุดวารายสายทานแห่งชีวิตในงานประเพณีท่องเที่ยว Prasat Mueang Tam ตามรอยอารยธรรมขอมประจำปี
พากูไปเบิ่งพญานาคใหม่
2566 ณบัดนี้
พญานาคอันโตนั่นดิ
ขอบคุณครับ
ดำดีว่าเขาเอามาแสดง
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้
อันนั้น สี อันนั้นมันสีเหลือง
ประกอบ